สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องป้องปาย กินข้าวพี่น้อง แซ่บๆ มีตำบักถั่วพี่น้อง ย่างเนื้อพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ หรือว่ากดติดตามให้บ่าวตุ้ยนี่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ FC เบิดทุกผู้ทุกคน อาหารบ้านๆ เมนูบ้านๆ กินง่ายๆ
แม่นคนพ่อใหญ่ตุ้ย
แซ่บพี่น้อง แซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ จวดๆ
สมสาม
เหลือน
แซ่บอยู่บ่
แซ่บเบิด
มา ยายอ้วนมาจิ้ม
เอาเลย
ยายอยู่ ข้าว อุ้ย ข้าวเหนียว เส้นของข้าวเหนียว พ่อใหญ่โตแล้วบางคนใส่แว่นคือคนขาว แว่นงามอยู่บ่ ประมาณ
คือสาวเกาหลี
มีตีบ่ บ่ โล 100 กว่าบาทเอง
จะบ่ใส่
บ่มีอีหยัง
ขิง
เพราะว่าบางนิ้วซื้ออันนี้เนื้อมาให้ มันยังสิหลายอยู่ดอก มันก็ยังสิแพงอยู่ดอก เนื้อยังบาท
100 กว่าบาทแล้ว ของยี่ห้อเขา
แล้วก็
ขนาดร้านธรรมดายัง 80
แล้วก็ย้ายอันนั้นลาบเนื้อมาให้บ่ได้กิน <laughs> ญาติเราถามว่าซั่นว่าลาบเนื้ออร่อยไหม
ก็บอกแล้วว่าอร่อย
แล้วบ่แม่นดอก เราก็ไปเอาครัวตลาด แล้วเขาครัวแล้ว เขาบอกเอาไป เพิ่นบ่เอา มันมั่นใจ
พี่น้อง
เอาครัวตลาด มันเป็น
บ่แซ่บ เอาครัวตลาดบ่แซ่บ
ข้าวคั่วข้าวเจ้า
แม่น อันนี้ข้าวคั่วข้าวเหนียวแซ่บ สั่ง สั่ง กินเนื้อ
เดี๋ยว
ปวดฟัน
มันจะกัดนี่อย่างนี้ อันอ่อมปลาดุกเนี่ย เราเอาปลาดุกใหญ่ๆ มันละกินบ่สนิทใจ
โตน้อยๆ เนาะ
มันต้องโตกลาง
ๆ อร่อยมาก ตำถั่ว
เป็นหยัง
ตำถั่วแซ่บ
กินมันเอง
ได้ตำ
มันไม่ใหญ่เท่า
อุ้ย ไม่ใหญ่ค่ะเก๋ มันแซ่บขนาดนี้ ข่อยมักมาก
นี่คาเฟ่บ่
มันเลยแซ่บ
เฒ่ากว่าหมู่ไหน
น้ำพริกรสชาติเนาะ เริ่มมาประมาณขั้นใหญ่ๆ นะครับ
ลาบ อยากกินลาบแล้วก็
ไปเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย